สวัสดีพี่น้องมวลมหาประชาชนยามค่ำคืนดึกๆก่อนจะหลับก่อนจะนอนขอเสียงสวัสดีอีกครั้งนึงนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับพี่น้อง เข้าใจดีว่าขณะนี้เป็นช่วงเวลาที่ใกล้จะหลับใกล้จะนอนของพี่น้อง ก็ขออนุญาตอธิบายหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นเพื่อให้พี่น้องได้เข้าใจว่าวันสองวันจากนี้ไป โครงการรับจำนำข้าวจะมีผลกระทบและมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างครับพี่น้องครับ แต่ก่อนอื่นต้องบอกกับพี่น้องนิดหนึ่งสั้นๆวันนี้เห็นพี่น้องแล้วอบอุ่นใจสบายใจผมเดินทางไป 2-3 เวที เห็นสื่อต่างประเทศที่ชื่อว่ารอยเตอร์ รายงานมาว่าการชุมนุมของมวลมหาประชาชนคนไทยนั้นทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เพราะว่าไม่เหมือนอดีตที่ผ่านมา ครั้งนี้ประชาชนชุมนุมด้วยความสงบสันติอหิงสามีการจับจ่ายใช้สอยตามร้านตามรวงห้างร้านต่างๆขายของได้ดิบขายของได้ดีจนกระทั่งนักท่องเที่ยวเข้าใจว่านี่คือ festival ฮะ เท่ากับหมายความว่าขณะนี้คนต่างชาติมองการต่อสู้ของพวกเราทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไป ก่อนหน้านี้ยิ่งลักษณ์ชินวัตร โกหกให้สื่อต่างประเทศรับรู้ว่าพวกเราอย่างงู้นพวกเราอย่างนี้ แม้แต่กับบางคีมูลเลขา UN ยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็ยังโกหกอย่างนู้นโกหกอย่างนี้ทำให้คนต่างประเทศมองเราแบบไม่เข้าใจ แต่พี่น้องเชื่อไหมครับว่า 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยคนต่างชาตินักท่องเที่ยวและสื่อต่างประเทศมองเราเปลี่ยนไปว่าพวกเรานั้นไม่ธรรมดาต่อสู้อย่างสันติอหิงสาจริงๆดังนั้นงานนี้ต่างชาติเข้าใจเราคนไทยเข้าใจแน่นอนชนะแน่ครับพี่น้องครับ แล้วยิ่งคืนนี้เชื่อว่าพี่น้องจะหลับฝันดีฮะ ขนาดผมเห็นลุงกำนันยืนปราศรัยบนเวทีแห่งนี้ผมนั่งข้างๆผมก็นั่งยิ้ม เห็นลีลาของแม่ทัพเราแล้วชื่นใจพี่น้อง เปรียบเทียบกับแม่ทัพรัฐบาลวันนี้แตกต่างกันอย่างลิบลับ พี่น้องครับ วันนี้เรามาชุมนุมห้างร้านต่างๆมีความสุขกับเรา ธุรกิจต่างๆยังดำเนินการไปได้ด้วยดีประชาชนมีความสุขเพราะพี่น้องนั่งยิ้มแย้มแจ่มใส แต่ยิ่งลักษณ์ชินวัตรแววตาเศร้าหมองครับพี่น้องเพราะไม่รู้ว่าจะไปเมื่อไหร่ครับพี่น้องเอ๋ย และสิ่งที่สำคัญที่สุดวันนี้ ผมเชื่อว่าพี่น้องถ้าเป็นเกษตรกรชาวนาคงจะรับทราบเพราะเป็นวันที่พี่น้องชาวนาทั้งแผ่นดินรอคอย รัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้สัญญากับชาวนาไว้ว่า โครงการรับจำนำข้าวที่ดำเนินการมาตั้งแต่วันที่1เดือนตุลาคมที่ผ่านมาเพราะว่ารัฐบาลยังไม่สามารถจ่ายเงินชาวนาได้ สัญญากับชาวนาไว้ว่าเงินโครงการรับจำนำข้าว ทุกครัวเรือน จะจ่ายให้กับพี่น้องชาวนาภายในวันที่15มกราคมปี57วันนี้คือสัญญาครับพี่น้อง คือสัญญาที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ได้สัญญากับพี่น้องชาวนาไว้ว่าจะต้องจ่ายเงิน แต่จากการตรวจสอบวันนี้พบว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์ไม่มีปัญญาจ่ายเงินชาวนาตามสัญญาครับพี่น้องเอ๋ย นี่คือการโกหกชาวนาครั้งที่ 4 ในรอบโครงการจำนำรอบนี้ฮะ ถ้าพี่น้องหลายท่านที่เป็นเกษตรกรชาวนาครับ ถ้าพี่น้องจำได้ว่าเราเคยทวงเงินรัฐบาลชุดนี้ครั้งแรก ตอนปลายเดือนตุลา เพราะโครงการรอบนี้เริ่มต้นครั้งแรก 1 ตุลาคมของปี 56 และพี่น้องชาวนาบางคนเกี่ยวข้าวมาตั้งแต่กันยา ภาษาข้าวเขาเรียกว่าแขวนเอาไว้ก่อน ก็คือเกี่ยวเอาไว้และ 1 ตุลาเอาเข้าโครงการ และชาวนายังไม่ได้ตังค์ฮะก็ทวงเงิน รัฐบาลยิ่งลักษณ์บอกว่าวันที่ 15 พฤศจิกายนได้แน่ ปรากฏว่าถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนชาวนาไม่ได้ตังค์ฮะขอเลื่อนไปนู่นบอกว่าประมาณต้นเดือนธันวาคมได้แน่ ถึงเวลาช่วงต้นเดือนธันวาคมชาวนาก็ทวงอีกปรากฏว่าไม่ได้พี่น้อง นู่นฮะขอผัดว่าประมาณปลาย สิ้นปีภายในวันที่ 31 ธันวาคมได้แน่ ถ้าพี่น้องจำได้ว่าช่วงประมาณสักวันที่ 26 27 ก็มีการชุมนุมของพี่น้องชาวนาในหลายจังหวัด รัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็บอกกับพี่น้องชาวนาทั้งประเทศว่าภายในวันที่ 15 มกราคมคือวันนี้ชาวนาต้องได้แน่แต่ถึงวันนี้จริงๆแล้วไม่ได้เท่ากับยิ่งลักษณ์ชินวัตรคุณโกหกชาวนาเป็นครั้งที่ 4 ฮะพี่น้อง อยากจะกราบเรียนพี่น้องชาวนานะครับว่าถึงขณะนี้จะง่วงนอนไม่เป็นไรแต่ให้รับรู้คืนนี้นอนฝันไว้เลยว่ายิ่งลักษณ์ชินวัตรโกหกพี่น้องชาวนาขอให้ตกนรกทั้งเป็นครับพี่น้อง งั้นคืนนี้พี่น้องกลับไปนอนแล้วครับหลายคนเตรียมตัวนอนเตรียมฝันไปเลยว่าต่อไปนี้ชาติหน้าขอสาธุยิ่งลักษณ์คุณกับฉันอย่ามาได้เจอกันเลยเพราะคุณชอบโกหกพี่น้องชาวนาครับพี่น้อง พี่น้องที่รักทุกท่านครับ ผมอยากจะให้ข้อมูลตัวเลขสั้นๆว่า ตั้งแต่ 1 ตุลาคมที่เริ่มโครงการรอบนี้มาจนกระทั่งถึงณวันที่ 15 นี้ ข้าวเข้าโครงการรับจำนำรัฐบาลประมาณ 10 ล้านตันเศษๆที่เป็นข้าวเปลือก รัฐบาลต้องใช้เงินประมาณ 160,000 ล้านณขณะนี้ฮะ ธกส.จ่ายไปได้ประมาณ 40,000 ล้านฮะยังขาดเงินอีกประมาณ 120,000 ล้านเศษๆฮะ จึงไม่แปลกที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์จะพยายามกู้เงิน 130,000 ล้านเพื่อเอามาใช้หนี้ชาวนาแต่สุดท้ายกู้ไม่ได้ เพราะว่า หน่วยงานของราชการที่ชื่อว่าสำนักบริหารหนี้ไม่มีใครยอมเซ็นเพราะรู้ว่าถ้าเซ็นปุ๊บติดคุกทันทีครับพี่น้องเอ๋ย ข้าราชการก็ไม่ยอมเซ็นรัฐมนตรีก็ไม่ยอมเซ็นสุดท้ายที่จะมีการกู้เงินโดยให้กระทรวงการคลังค้ำไม่สามารถกู้ได้จนทำให้วันนี้ชาวนาก็ยังไม่ได้ตังค์ครับพี่น้องครับ นอกจากนั้นแล้ว ในเมื่อกู้ไม่ได้ ก็ทำเป็นบอกว่าจะขอยืมของธกส. 55,000 ล้าน พี่น้องคงเห็นข่าวเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาตลอดต่อเนื่อง เพื่อนๆของเราที่เป็นทีมงาน ก็คือ สมาพันธ์รัฐวิสาหกิจของธกส.ออกมาปฏิเสธรัฐบาลไม่ให้รัฐบาลมากู้เงินธกส.ก้อนนี้ 55,000 ล้านเพราะเป็นเงินฝากของพี่น้องประชาชนครับพี่น้อง เราต้องเห็นใจธกส.เขาครับพี่น้อง โครงการรับจำนำข้าวเนี่ยมติคณะรัฐมนตรีมีเงินในกระเป๋าไว้สำหรับลงทุนประมาณ 500,000 ล้าน เป็นเงินกู้ 410,000 ล้าน และเป็นเงินธกส.ที่การว่าให้ใช้จ่าย 90,000 ล้านปรากฏว่ารัฐบาลใช้เรียบเลยพี่น้องเอ๋ย เมื่อใช้เรียบไม่มีปัญญาหาเงินอื่นมาก็จะมาขอธกส.ใช้อีก 55,000 ล้านปรากฏว่าเงินนี้เป็นเงินฝากของประชาชนครับพี่น้องธกส.ก็เลยบอกว่าถ้าเงินพวกนี้เป็นเงินฝากประชาชน ถ้ารัฐบาลจะเอาเงินฝากประชาชนไปเกิดถ้าประชาชนไม่มีความเชื่อมั่นธกส.เดี๋ยวเขาถอนเงินธกส.จะเจ๊ง มีทางเดียวเท่านั้น ให้รัฐบาลออกมติคณะรัฐมนตรีออกมารองรับ ถ้ารัฐบาลออกมติคณะรัฐมนตรีออกมารองรับธกส.จะจ่ายเงินให้ แต่คณะรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ไม่กล้าออกมติคณะรัฐมนตรีเพราะว่าขัดกฎหมายในช่วงมีการเลือกตั้งถือว่าเป็นรัฐบาลชั่วคราวมิฉะนั้นติดคุกยกคณะรัฐมนตรีครับพี่น้องครับ มันจึงไม่แปลกนะครับพี่น้องชาวนาที่รักทุกท่าน วันนี้เราโดนหลอกเป็นครั้งที่สี่ ให้พี่น้องชาวนาบอกต่อกันเลยว่าต่อไปนี้ พี่น้องชาวนาในแผ่นดินไทยทุกคนในทุกพื้นที่ ทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้อะไรก็แล้วแต่ต้องไม่เชื่อรัฐบาลยิ่งลักษณ์เพราะรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชอบโกหกชาวนาครับพี่น้อง ผมก็เห็นใจพี่น้องชาวนานะครับว่า พี่น้องเคยฝันไว้ว่า ชีวิตจะดีขึ้นเพราะยิ่งลักษณ์ชินวัตรโฆษณาไว้ว่าอย่างนู้นไว้ว่าอย่างนี้แต่ถึงเวลาจริงๆแล้วไม่มีปัญญาหาเงินมาจ่ายพี่น้องชาวนา จึงไม่แปลกพี่น้อง วันนี้ผมตรวจสอบข่าวขณะนี้มีความเคลื่อนไหวของพี่น้องชาวนาภาคกลางเตรียมจะเคลื่อนไหวปิดถนนเพื่อต่อสู้กับรัฐบาลยิ่งลักษณ์เพื่อให้รัฐบาลยิ่งลักษณ์หาเงินมาจ่ายพี่น้องชาวนา และผมก็ทราบนะครับว่า เห็นข่าวออกมาว่าพี่น้องชาวนาภาคเหนือตอนล่างมีการนัดระดมพลกันวันที่17ที่จะถึงนี้ ก็ในเมื่อยิ่งลักษณ์สัญญากับเขาวันที่15ต้องได้เงินทุกครัวเรือน ชาวนาบางคนไปที่ธกส.แต่เช้าตู่ปรากฏว่ากลับบ้านหน้าห้อยเลยฮะเพราะว่าไปแล้ว รัฐบาลยิ่งลักษณ์ไม่สามารถโอนเงินมาได้ชาวนาไม่ได้ตังค์ ชาวนาภาคเหนือตอนล่างเลยประกาศว่า17นี้ยิ่งลักษณ์เจอกัน ชาวนาภาคเหนือตอนล่าง5จังหวัด พิษณุโลกพิจิตรสุโขทัยกำแพงนครสวรรค์จะรวมตัวกันปิดถนนเพื่อต่อสู้กับรัฐบาลยิ่งลักษณ์ครับพี่น้องครับ ผมก็เลยจะฝากบอกไปยังพี่น้องชาวนานะเพราะเชื่อว่าตอนนี้ยังไม่หลับ ฝากบอกพี่น้องว่า ยิ่งลักษณ์โกหกพวกเรามาตลอดนะพี่น้อง ผมคิดว่าเกิดถ้ามีการชุมนุมเขาจะบอกว่าภายในวันที่25หรือบอกว่าภายในวันที่30มกราคมเนี่ยได้เงินแน่นอนอย่าไปเชื่อมันจะหลอกเราเป็นครั้งที่5ครับพี่น้อง และผมอยากจะบอกกับพี่น้องชาวนาว่าการที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์สัญญากับชาวนาว่าจะชำระเงินวันนู้นวันนี้ตอนปลายเดือนมกราคมปี57เป็นการสร้างความหวังลมๆแล้งๆมีทางเดียวเท่านั้นพี่น้องครับ ผมเชื่อว่าข้อเสนอแนะที่ผมเสนอไป จับต้องได้ เกิดเป็นจริงได้ ผมเสนอแนะว่าไม่ต้องไปเรียกร้องอะไรมากออกมาขับไล่รัฐบาลยิ่งลักษณ์อย่างเดียวฮะเดี๋ยวได้เงินเดี๋ยวได้เงินแน่นอนครับพี่น้องเอ๋ย เพราะผมเชื่อว่าถ้าลุงกำนันชนะลุงกำนันต้องรีบจัดการแก้ปัญหาให้กับพี่น้องชาวนาแน่นอนครับพี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่ต้องตอกย้ำก่อน นอน คืนนี้นอนฝัน วันนี้อาจจะฝันร้ายเพราะพี่น้องชาวนาไม่ได้ตังค์ แต่ในความฝันก็สาปแช่งรัฐบาลยิ่งลักษณ์ให้มึงจงลงนรกโดยเร็วเพราะชอบโกหกชาวนาพี่น้องเอ๋ย เรื่องที่สอง ที่จะต้องกราบเรียนกับพี่น้องนะครับเพราะหลังจากเราต่อสู้เรื่องโครงการรับจำนำข้าวมานาน ทุกคนรับรู้ว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์ปล่อยให้มีการทุจริตสมรู้ร่วมคิดในการโกงโครงการรับจำนำข้าว ทั้งต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำ โดยเฉพาะการระบายข้าวแบบ G2G ที่บอกว่า G2G G2G สุดท้ายมันไม่จริง มันเป็นการหลีกเลี่ยงการประมูลและขายของราคาถูกๆให้กับบริษัทผู้ใกล้ชิด และอยากจะกราบเรียนกับพี่น้องนะครับว่าพรุ่งนี้ พี่น้องทุกท่านต้องจับตาดูการตัดสินของปปช.ฮะ เพราะผมเชื่อว่าการตัดสินของปปช.ถ้าบนพื้นฐานในสิ่งที่ บนพื้นฐานของข้อเท็จจริงบนหลักการของเหตุและผลอาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองของประเทศไทยเนื่องจากยิ่งลักษณ์อาจจะต้องตกกระป๋องเร็วๆนี้ครับพี่น้องครับ วันนี้อาจจะมาค่ำสักหน่อยมาดึกสักนิดหนึ่งมาบอกข่าวพี่น้องว่าพรุ่งนี้ติดตามปปช.เพราะปปท.จะมีการสรุปการทุจริตการระบายข้าวแบบ G2G ของนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรครับพี่น้อง และผมบอกพี่น้องไว้เลยว่าผมเชื่อว่ารัฐมนตรีที่รับผิดชอบณขณะนั้น ซึ่งคุณยิ่งลักษณ์ปลดไปเรียบร้อยแล้วนั่นคือนายบุญทรงเตลิยาภิรมย์ที่เป็นรัฐมนตรีพาณิชย์ณขณะนั้นขณะนี้หัวหลุดออกจากบ่าไปเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ แต่สิ่งที่ผมต้องมาบอกพี่น้องคืนนี้จะได้นอนหลับฝันดี จับตาดูว่ายิ่งลักษณ์ชินวัตรหัวจะหลุดออกจากบ่าตามนายบุญทรงหรือไม่ครับพี่น้องครับ ผมต้องอธิบายปูพื้นให้พี่น้องเข้าใจสั้นๆว่า โครงการระบายข้าวแบบ G2G เป็นโครงการที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์โกหกตอแหลพี่น้องประชาชนมาตลอดเพราะมันไม่ใช่ G2G จริงๆ แม้แต่ปปช.ก็มีการแถลงข่าวเมื่อไม่นานมานี้ แถลงข่าวกับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศว่า ข้อร้องเรียนที่พวกผมได้ร้องเรียนไปว่ารัฐบาลขายข้าวที่อ้างว่า G2G ไม่เป็นความจริงมันเป็นการทุจริตปปช.ก็ออกมายืนยันแล้วว่ามันไม่ใช่ G2G จริงและมันก็มีการทุจริต ปัญหาที่ต้องติดตามก็คือว่า ขณะนี้มีความพยายามดิ้นรนของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรและผู้เกี่ยวข้อง ทำให้เราไม่สบายใจกับปปช.ฮะพี่น้อง ที่รักทุกท่านครับ ผมอยากจะกลับเรียนไปยังพี่น้องแม้แต่จะกลับเรียนไปยังคณะกรรมการปปช. 2 ปีที่ผ่านมาเราระมัดระวังกับท่านมากครับ พวกเราให้เกียรติและเคารพท่านปปช.มาตลอดฮะ เพราะเราถือว่าท่านคือองค์กรอิสระ แต่พฤติกรรมที่ผ่านมาโดยเฉพาะการตัดสิน กรณีแก้ไขรัฐธรรมนูญ ที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัย และปปช.มีการแจ้งข้อกล่าวหาความผิดเนี่ยมันทำให้พวกเราไม่สบายใจการตัดสินของปปช.เพราะว่าการตัดสินก่อนหน้านี้โดยเฉพาะเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เราไม่สบายใจเหมือนกับว่าพวกท่านมีธงที่จะกันคุณยิ่งลักษณ์และคณะ 65 คนออกไปโดยเฉพาะการลงมติวาระที่ 3 ถ้าพี่น้องหลายคนไม่เข้าใจก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะมี 3 วาระ วาระ 1 วาระ 2 และวาระ 3 แต่ละวาระถ้าลงมติตกขึ้นมาเมื่อไหร่เท่ากับว่ารัฐธรรมนูญนั้นตกไปทันทีปปช.กลับมองว่าการลงมติเฉพาะวาระ 3 นั้นถือว่าไม่มีเจตนาถือว่าใช้เอกสิทธิ์ แต่ถ้าคนที่อยู่ในวงการจะรับรู้ว่าวาระที่ 3 นั้นมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากว่ารัฐธรรมนูญกำหนดไว้ว่าหลังจากลงมติวาระ2แล้วให้หยุดเว้นวรรคไว้15วัน ให้ใช้สติใช้สมองคิดไต่ตองให้ดีว่าจะลงมติอย่างไร ถึงให้มาลงมติในวาระที่3ก็เท่ากับว่าคนลงมติวาระที่3จึงจะต้องมีความสำคัญในการกระทำความผิดแต่ปปช.บอกว่าไม่มีความผิดมันจึงทำให้เราไม่สบายใจครับพี่น้องเอ๋ย เพื่อเป็นการเตือนพี่น้อง บอกกับปปช.ว่าพวกผมไม่สบายใจต่อการตัดสินใจของปปช.ขอเสียงก่อนนอนให้กับปปช.ได้ยินนะครับพี่น้องครับ เมื่อเราไม่สบายใจกับการตัดสินใจของปปช.ในอดีตช่วงประมาณสัก2 อาทิตย์ที่ผ่านมา พวกเราก็มีสิทธิ์ ว่าพรุ่งนี้พวกเรากังวลใจ เราไม่สบายใจว่ามีการพยายามกระชึกกระชักกระชึกกระชักเพื่อให้คุณยิ่งลักษณ์หลุดจากคดีทุจริตจำนำข้าวครับพี่น้องครับ ผมชี้ให้เห็นภาพนะครับว่า โครงการจำนำข้าวเป็นโครงการที่ใหญ่มาก ใช้เงินไปแล้วประมาณ 700,000 กว่าล้านพี่น้อง2 ปีมานี้ขาดทุนไปแล้ว 425,000 ล้านเจ๊งยับเยินเลยประเทศไทย และรอบใหม่นี้จะใช้อีกประมาณ 270,000 ล้าน แต่ขณะนี้ก็บริหารล้มเหลวจนกระทั่งไม่มีเงินไปจ่ายชาวนาเนี่ย แค่นี้คุณบริหารล้มเหลว คุณบริหารขาดทุนเสียหายเจ๊งโกงโกงชิบหายวายวอดหมดหลดโกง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 จนอย่างนี้เหรอคุณยิ่งลักษณ์คุณจะไม่รับผิดชอบ และจุดที่สำคัญที่สุด คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรในฐานะนายกรัฐมนตรี ก็เป็นคนแถลงนโยบายเรื่องนี้ต่อที่ประชุมรัฐสภา แล้วอย่างนี้เหรือคุณยิ่งลักษณ์จะไม่รับผิดชอบพี่น้อง จุดที่สำคัญที่สุดคือปปช.เคยมีหนังสือ ไปเตือนรัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร ที่บ่งบอกว่าโครงการนี้ มีโอกาสที่ทุจริตเยอะมากให้รัฐบาลยิ่งลักษณ์ต้องดำเนินด้วยความโปร่งใส ปรากฏยิ่งลักษณ์ชินวัตรไม่ได้สนใจเพราะปล่อยให้มีโกงทุกขั้นตอนครับพี่น้องอย่างนี้หรือยิ่งลักษณ์ชินวัตรจะไม่รับผิดชอบพี่น้อง จุดที่สำคัญที่สุดพี่น้อง จุดที่ยิ่งลักษณ์ต้องการพูดอยู่เรื่อยๆบอกว่าเรื่องนี้ ดิฉันได้มอบหมายให้คนอื่นรับผิดชอบไปแล้ว ดังนั้นเกิดถ้ามีความผิดพลาด คนที่รับผิดชอบต้องเป็นคนรับผิดชอบไป ผมว่าอย่างนี้คุณยิ่งลักษณ์คุณพูดง่ายเกินไป มันเหมือนลูกน้องของคุณที่เป็นผู้จัดการ ภารกิจนี้เป็นภารกิจของผู้จัดการ ปรากฏว่าผู้จัดการให้ลูกน้องเอาไปทำต่อลูกน้องทำผิดพลาดถามว่าใครต้องรับผิดชอบต้องเป็นผู้จัดการใช่ไหม ถ้าใช่ขอเสียงนะครับพี่น้อง งานก็เหมือนกันนะเรื่องนี้นะคุณยิ่งลักษณ์คุณเป็นประธานคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติด้วยตัวของคุณเอง คุณปล่อยให้คนอื่นมารับผิดชอบแทนแต่ถ้าลูกน้องคุณมีการทุจริตมีการโกงคุณในฐานะที่มอบให้ลูกน้องคุณต้องรับผิดชอบด้วยครับพี่น้อง เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ ที่ยิ่งลักษณ์และพรรคเพื่อไทยจะชอบพูดอยู่เลยว่าโอ้ยเรื่องนี้ ยิ่งลักษณ์มอบคนอื่นไปแล้ว ถ้ามอบคนอื่นยิ่งลักษณ์ลอยตัวโห อย่างนี้ต่อไปนี้ใครเป็นผู้จัดการบริษัทที่ไหนมอบให้ลูกน้องตัวเองลอยตัวหมดไม่ต้องทำอะไรเลยเป็นไปไม่ได้ ถ้ามีอะไรผิดพลาดขึ้นมาถ้าผู้จัดการต้องรับผิดชอบประธานคณะกรรมการนโยบายที่มอบหมายคนอื่นคุณต้องรับผิดชอบด้วยพี่น้อง แต่พี่น้องครับฟ้ามีตา สวรรค์มีใจครับพี่น้อง เรามีคลิปสำคัญคลิปหนึ่งที่อยากจะให้พี่น้องดูถ้าพี่น้องเป็นปปช.พรุ่งนี้พี่น้องจะตัดสินใจอย่างไร เพราะการขายข้าว G2G ที่อ้างว่ารัฐต่อรัฐเนี่ย ได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนเยอะมาก จนกระทั่งวันหนึ่งนายบุญทรงเตริยาภิรมย์ไปพบยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่ทำเนียบรัฐบาล และปรากฏว่าคุณยิ่งลักษณ์ก็ออกมาแถลงข่าวกับสื่อมวลชนว่าเห็นสัญญาเห็นรับรู้ว่ามีปริมาณการขายเท่าไหร่เท่ากับว่าคุณยิ่งลักษณ์คุณสมรู้ร่วมคิดกับนายบุญทรงเตริยาภิรมย์ด้วยเท่ากับว่าถ้านายบุญทรงผิดยิ่งลักษณ์ชินวัตรต้องผิดด้วยครับพี่น้องครับ ต่อไปนี้ผมจะให้พี่น้องช่วยเป็นสักขีพยานในการดูคลิปนี้และพี่น้องจะตัดสินใจยังไงครับขอคลิปเลยครับพี่น้อง
คือต้องเรียนว่าเราวิธีการขาย G2G อย่างที่เรียนว่าอันนี้เป็นตัวเลขขายที่มีสัญญาแต่ว่าในการส่งมอบนั้นก็จะรับรู้เงินนั้นการรับรู้เงินเนี่ยก็จะทยอยการส่งมอบซึ่งจากข้อสัญญาเนี่ยก็จะมีการส่งมอบจนจบ สิ้นปีดังนั้นการที่จะเห็นตัวเลขปิดก็คือต้องรอตัวเลขส่งมอบนะคะ อะไรนะคะ
ที่เราเอาไปประเทศอะไรแล้วก็
ก็อย่างหลายประเทศอย่างในกลุ่มอาเซียนก็มีนะคะค่ะ เห็นค่ะเห็นค่ะเป็น MOU ค่ะใช่ค่ะเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทราบค่ะ
เป็น sale contract ครับผมครับ เป็นสัญญาซื้อขายครับไม่ใช่ MOU เป็นสัญญาซื้อขาย6สัญญาครับผมชี้แจงไปแล้วนะฮะ
พี่น้องที่รักทุกท่านครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมได้ไปยื่นต่อปปช.เพื่อเป็นหลักฐานสำคัญที่บอกกับปปช.ว่าการขายข้าว G2G ที่ปล่อยให้มีการโกงกันอย่างมหาศาลเนี่ยมีหรือว่าคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรไม่รับรู้ด้วย เพราะคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรพูดชัดเจนว่าเห็นค่าเห็นค่าเห็นตัวเลขเห็นสัญญาคุณต้องรับรู้ด้วย ดังนั้น คำถามจึงถามพี่น้องว่า พวกนี้ถ้าพี่น้องเป็นปปช.วันนี้ยังไงบุญทรงเตริยาภิรมย์ตายแล้ว คอหลุดออกจากบาแล้ว พี่น้องจะตัดสินใจว่ายิ่งลักษณ์ชินวัตรควรจะต้องรับผิดชอบการทุจริตโครงการจำนำข้าวที่เรียกว่าขายข้าวแบบ G2G หรือไม่ เอาง่ายๆนะครับ ถ้าพี่น้องคิดว่า ข้อมูลที่ผมคุยพี่น้องฟังหลักฐานที่ให้พี่น้องดูดูแล้วไม่มีน้ำหนักยิ่งลักษณ์สมควรอยู่เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปขอเสียงด้วยครับ แสดงว่ามีบางส่วนที่ต้องการให้ยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป หรือพี่น้องบอกขอเอาใหม่เอาใหม่เพราะว่ากำลังมันอยู่กำลังมันอยู่ถ้าพี่น้องคิดว่ายิ่งลักษณ์ไม่สมควรรับโทษ พวกนี้ไม่ต้องรับโทษ สมควรอยู่เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปขอเสียงหน่อยครับ ยังมีบางส่วนคิดว่ายังต้องการให้ยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปไม่เป็นไรแต่ถ้าพี่น้องคิดว่านี่คือความผิดอย่างมหันต์หลักฐานชัดเจนยิ่งลักษณ์คุณจะต้องถูกปปช.ลงโทษว่าคุณทุจริตโครงการจำนำข้าวขอเสียงหน่อยครับพี่น้อง พี่น้องที่รักทุกท่านครับ นี่คือสิ่งที่ผมเก็บไว้ในใจ คือคืนนี้ผมบอกกับคณะว่าดึกยังไงก็อยากจะมาพูด อย่างน้อยผมได้ระบายความรู้สึกก่อนที่ปปช.จะชี้มูลในวันพรุ่งนี้ ถ้าปปช.ชี้มูลไปแล้วผมมีความรู้สึกผมไม่ได้บ่น ผมได้บ่นผมได้ระบายได้บอกกับพี่น้องเอาไปกลับนอนฝันนอนคิด ว่าผมก็ไม่สบายใจ อย่างน้อยวันนี้เราต้องเรียกร้องความกล้าจากปปช.ฮะ ขอให้ปปช.ท่านต้องกล้าทำหน้าที่ในฐานะองค์กรอิสระที่จะพิทักษ์ความชอบธรรมครับพี่น้องครับ เราต้องเรียกร้อง แถมให้กำลังใจปปช.ในการตัดสินใจเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและมวลมหาประชาชนด้วยครับพี่น้อง เราขอให้ปปช.ทำหน้าที่บนหลักฐานของข้อเท็จจริงฮะ เราไม่ต้องการความถูกใจว่าเราต้องการอย่างงู้นต้องการอย่างนี้แต่วันนี้เราเชื่อมั่นในเอกสารและหลักฐานทั้งหมดที่เรามีจึงมาเรียกร้องความชอบธรรมจากปปช.เรียกร้องความกล้ากับปปช.ขอให้ท่านตัดสินใจบนความถูกต้องครับขอบคุณครับพี่น้องครับ
โอ้โห